สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ชีวิตของเขาพลิกผันสุดๆเลยนะครับ จากผู้หญิงที่ชีวิตติดลบมากลายเป็นผู้หญิงที่ชีวิตติดล้าน เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการทำงานในสไตล์ของคุณแพตตี้ในสไตล์ของนางฟ้าออนไลน์ ว่าบรรยากาศของการเรียนการสอนและการขยายโอกาสทางธุรกิจเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ
อย่าไปนึกว่าเราเพิ่งเข้ามานะ แม่แพทจะสอนให้ทุกคนเนี่ยเป็นแม่ทีมใหญ่ เราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การสร้างเพจ เดินเพจ รันเพจ แล้วก็การยิง ad เลยนะคะ วันนี้ทุกคนโชคดีมากๆ ที่ได้มาเจออาจารย์แพตตี้นะคะ แล้วก็ได้จับมือทำเลยจริง ๆ เลยวันนี้นะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวเนี่ย โอ้โห อยู่บ้านในยุคโควิดด้วย แต่สร้างยอดขายขนาดนี้ แปลว่าไม่ธรรมดา
ตัวเองเพิ่งเข้ามาได้เดือนกว่าๆนะคะ แต่ประทับใจแม่มาก เพราะแม่เป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่ว่าเราจะเป็นไม่เป็นแม่คอยสอน ทุกเช้าแม่ตื่นมา ตั้งแต่เข้ามาค่ะ8 โมงเช้าแม่จะตื่นมาสอนแล้วก็ปลุกพลังเรา บางทีเราเหมือนแบตเตอรี่อ่อนเราท้ออย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ยินเสียงแม่มันทำให้เราแบบมีพลังขึ้นมาอีกครั้งค่ะ อยากจะต่อสู้แบบเรายังคิดเลยว่าแม่ติดลบ แต่เราไม่ได้ติดลบ เราจะทำไม่ได้หรออย่างเงี้ยค่ะ
ผมเห็นแม่แพทเป็นคนตั้งใจและพยายามทำอะไรทำถึงที่สุดมากครับ ทำให้ผมต้อง นำแม่มาเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้เหมือนแม่แพทครับ
แม่แพตตี้เนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สู้ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค นะฮะเห็นผ่านความลำบากมามากทำธุรกิจ ดิไอคอนจนประสบความสำเร็จ เป็นต้นแบบที่ดี
อยากเอามาเปรียบเทียบตัวเองขนาดตัวเองไม่ได้เริ่มมาจากติดลบเหมือนเขาแต่ว่าเขายังมาถึงได้ขนาดนี้หนูน่าจะทำได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ
ก็คืออาจารย์แพตตี้ก็เป็นคนเก่งเนาะเขาเป็นคนแบบที่แบบว่าจริงจังแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจารย์ทุ่มเทเต็มที่เลยที่แบบว่าทำให้เราอะ เรียนรู้ เขาสอนงานแบบดึกดื่นเขาก็สอนอย่างเงี้ยนะคะ คือด้วยความตั้งใจทุ่มเท จนอาจารย์ประสบความสำเร็จแบบนี้อะค่ะ อาจารย์เป็นตัวอย่างให้คนอีกหลาย ๆ คนที่จะเดินตาม แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าในเมื่อคนหนึ่งทำได้ คนอื่น ๆ ก็ต้องทำได้
เป็นแรงบันดาลใจให้ได้ แล้วก็มีความสามารถที่เก่งครับ ช่วยสอนแล้วก็ให้ความรู้ใหม่ๆครับผม
บอกคำแรกเลยสิ่งที่ครั้งแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ทำไม่ได้ และแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากอาจารย์แพตตี้คือ ถ้าเราไม่ยอมแพ้และถ้าเราได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆถ้าเรายอมเปิดใจใช่ไหมฮะเราจะได้เรียนรู้แล้วเราจะได้พัฒนาได้
คือแต่ละคนนะคะที่เข้ามาทำที่นี่นะคะก็จะไม่มีทุนเป็นของตัวเอง หรือว่าบางคนอ่ะติดลบเหมือนอาจารย์แพตตี้ถูกไหมคะแต่อาจารย์แพตตี้เนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็ใช้ทุนร่วมที่ทางบริษัท ได้จัดเตรียมไว้ให้ก็คือไม่ว่าจะเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นการขายปลีก โดยที่เราลงทุนน้อยมาก หรือบางคนแทบจะไม่มีแต่ก็ไปขายก่อน แล้วก็เอากำไรนั้นนะคะมาเปิดแล้วก็มาทำเป็นรายได้ให้กับตัวเอง แล้วสามารถต่อยอดได้เหมือนอาจารย์แพตตี้ที่สามารถสร้างเงินแสนเงินล้านได้
คือได้ยินมานานแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะเราก็มองว่าเอ้ยมันคือธุรกิจอะไรจะเป็นธุรกิจขายตรงหรอหรือว่าเป็นธุรกิจขายตรงไหมหรือว่าเป็นธุรกิจอะไรทำไมคนแบบเข้ามาทำ The iCon เยอะเนาะเราก็เลยเอ๊ะลองสมัครคอร์สที่เรียกว่าคอร์สยิง ad 98 บาทมาเพราะว่าตัวเราเองอ่ะก็อยู่ในธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วเฮ้ยคือจริงๆพอมาศึกษาลึกๆเนี่ยคือมันก็เป็นอะไรที่ว้าวเนาะเพราะว่าโอเคมันคือรูปแบบของการทำออนไลน์คือเกือบ 100% ทีเนี้ยในการทำออนไลน์ของที่เนี่ยมันว้าวตรงที่ว่าระบบเขาดี ระบบเนี่ยสำคัญมากในการที่พินจะเลือกทำธุรกิจเพราะพินเองก็เป็นเจ้าของแบรนด์เหมือนกันนะคะทีเนี้ยการที่เราอ่ะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเราทำคนเดียวเราไม่รับตัวแทนมันก็อาจจะโตช้าทีนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่พินคิดว่าเฮ้ยระบบเนี้ยน่ามาจำเป็น partner เพราะอะไรเราไม่ต้องผลิตสินค้าเองเราไม่ต้องจ้างดาราเองไม่ต้องทำสื่อเองทุกอย่างมีครบ อันเนี้ยมันก็คือโมเดลของความที่เราจะประสบความสำเร็จบางครั้งเนี่ยรายได้เดือนละแสน200,000 300,000เนี่ยคือเราหาได้ แต่รายได้หลักล้านเนี่ยคือมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วแต่ระบบ The iCon อ่ะมันจะทำให้ โดยส่วนตัวพี่นะมันสามารถทำให้เราไปที่10 ล้านหรือว่า100 ล้านได้แบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะในมุมมองของพินอย่างคนที่กำลังมองหาธุรกิจและกำลังอยากจะเริ่มต้นธุรกิจในการทำออนไลน์นะคะ พินว่าโรงเรียน The iCon เป็นอะไรที่มัน เหมาะสมและยุติธรรมสำหรับคนที่จะเข้ามาลงทุน
ก็ได้เข้ามาทำเคยทำธุรกิจอย่างอื่นมาก่อนแล้วทีนี้เนี่ยพอช่วงโควิดที่มันเข้ามาเนี่ยก็เลยธุรกิจก็เลยประสบกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างจนทำให้เราแบบว่า มองหาทางรอดอื่นๆทางใหม่ว่ามันมีทางไหนบ้างเนี่ยฮะจนได้มาเจอว่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันคือทางรอดในยุคนี้ครับแม่เพตตี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่มี ความ เรียกว่าเป็นพลังงานบวกครับพลังงานด้านบวกมากๆอยู่ด้วยอยู่ใกล้ๆแล้วผมรู้สึกว่าทำให้ตัวผมเองเนี่ยมี energy มากขึ้น
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาหรอกค่ะแต่พอดีไปใช้สินค้าแล้วก็ประทับใจสินค้าค่ะตัวสินค้าของบริษัทนะคะแล้วก็เข้าไปศึกษาในระบบ รู้สึกว่าระบบโอเคมากค่ะพร้อมทุกอย่างก็เลยทั้งที่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะก็เลยตัดสินใจทำค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผมมีประสบการณ์ในการขายของออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์มาในระดับหนึ่งแล้วเราก็ เห็นผ่านตามาเยอะเกี่ยวกับไอคอนเกี่ยวกับกลุ่มตัวสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับเราก็เกิดความสงสัยว่าเอ้ยทำไมหลายๆคนถึงสนใจและกระโดดเข้ามาร่วมหรือ เขาเรียกอะไรเข้ามาจอยกับธุรกิจ แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็มีหลายๆคนที่เราก็เห็นว่าเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีการเจริญเติบโตมีความก้าวหน้า ก็เลยตัดสินใจลองเข้ามา หาข้อมูลดูแล้วเราก็เจอว่าเรามีคนรู้จักนะครับที่เขาก็เหมือนทำธุรกิจเกี่ยวกับ The iCon อยู่แล้วแล้วก็มีเขาก็มาว่าวันเนี้ยจะมีมาเจอกับอาจารย์แพตตี้นะเราก็เลยถือเป็นโอกาสดี เข้ามาเรียนรู้เข้ามานั่งฟังเข้ามาพูดคุยสอบถามด้วยตัวเองเลยครับเอาจากประสบการณ์หรือข้อสงสัยต่างๆที่เรามี แล้ว ก็ทำให้ได้คำตอบเหมือนกันว่าทำไมคนถึงเข้ามาเยอะและทำไมถึงมีคนประสบความสำเร็จกับมันเยอะจริงๆ ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัว Product ซึ่งหลากหลายแล้วก็มีคุณภาพมากที่สำคัญโดยส่วนตัวผมอะ ระบบ ผมว่าระบบเป็นตัวสำคัญที่ทำให้คนที่เข้ามาแม้แต่ยังไม่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จได้ไวหรือมีคนประสบความสำเร็จเยอะมากๆนะครับแล้วก็มองว่าโอเคเราคิดถูกแล้วแหละที่เรามาเริ่มวันนี้ดีกว่าเราไปเริ่มพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเดือนหน้า